โสกราตีส ประวัติของโสกราตีส เกิดเมื่อ สี่ มิถุนายน สี่ร้อยเจ็ดสิบ ก่อนปีคริสตกาล และเสียชีวิตเมื่อ เจ็ด พฤษภาคม สามร้อยเก้าสิบเก้า ปีก่อนคริสตกาล เป็นนักปราชญ์ของกรีกโบราณและเป็นชาวเมืองเอเธนส์ ซึ่งถือกันว่าเป็นผู้วางรากฐานของปรัชญาตะวันตก โสกราตีสเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ที่ไม่ได้มีผลงานการเขียนอะไร แต่ตัวตนและความคิดของเขายังคงอยู่ถึงปัจจุบันผ่านงานเขียนของบุคคลอย่าง อริสโตเติล เพลโต อริสฟาโตนีส หรือโฟซินอน นอกจากนั้นยังมีทั้งนักเขียน นักคิด และนักปราชญ์ที่เก็บเรื่องราวของโสกราตีสไว้ อย่างไรก็ตามเราไม่สามารถรู้ว่าข้อมูลเรื่องถึงชีวิตของโสกราตีสนั้นเท็จจริงได้หรือไม่ ความสนใจหลักของโสกราตีสคือ ญาณวิทยา จริยศาสตร์ แนวคิดเด่น วิธีการของโสกราตีส คำเยาะเย้ยของโสกราตีส ได้รับอิทธิพลจากอนักซาโกรัส พาเมติเนส โพดิคัส ไดโอทิมา เป็นอิทธิพลต่อปรัชญาทั่วโลก การที่โสกราตีสตั้งคำถามและสนทนาเกี่ยวกับปรัชญาจึงเท่ากับการเป็นการทรยศชาติ การไต่สวนตัดสินว่าโสกราตีสมีความผิด เขาถูกประหารโดยการดื่มยาพิษและเสียชีวิตในที่สุด
ประวัติของเพลโต เพลโตเกิดเมื่อ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ก่อนคริสต์ศักราช ที่กรุงเอเธนส์ ประเทศกรีซ และเสียชีวิต สามร้อยสี่สิบเจ็ด ก่อนคริสต์ศักราชที่บ้านเกิด รวมอายุได้ แปดสิบ ปี เพลโตเป็นนักปรัชญาชาวกรีกโบราณที่มีอิทธิพลอย่างสูงต่อแนวคิดตะวันตก เขาเป็นลูกศิษย์ของโซกราตีส เป็นอาจารย์ของอริสโตเติล หลักปรัชญาของเพลโตที่มีอิทธิพลต่อแนวคิดของการศึกษาด้านต่างๆในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นปรัชญา จิตวิทยา ธรรมชาติ หรือแม้แต่วิทยาศาสตร์ เพลโตเป็นนักปรัชญาชาวกรีก มีแนวคิดในเรื่องเกี่ยวกับการแบ่งงานกันทำ ความสามารถของมนุษย์ที่แตกต่างกัน ทำงานเหมาะกับความสามารถของตนมากที่สุด ทำให้เกิดผลผลิตมากที่สุด เสียค่าใช้จ่ายใช้แรงงานน้อยที่สุด เกิดความชำนาญเฉพาะ ทำให้เกิดการผลิตมากขึ้นด้วย โดยนำมาแลกเปลี่ยนด้วยการใช้เงินเป็นสื่อกลาง เพลโตเป็นผู้ก่อตั้งสำนักอะคาเดมี ซึ่งถือเป็นสำนักปรัชญาถาวรแห่งแรกของโลก และเป็นบ่อเกิดของมหาวิทยาลัยในเวลาต่อมา เป็นเจ้าของวรรณกรรมที่สำคัญ มีอิทธิพลมากสามเรื่องคือ อุตตมรัฐ รัฐบุรุษ และกฎหมาย สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการทำงานคือ เลือกงานที่เหมาะกับตนมากที่สุด ทำให้มีความรู้และความสามารถในการทำความเข้าใจนั้นมากที่สุดด้วยครับ
อริสโตเติล เกิด สามร้อยแปดสิบสี่ ปีก่อนคริสตศักราช เสียชีวิต สามร้อยยี่สิบสอง ปีก่อนคริสตศักราช อายุโดยประมาณ หกสิบสอง ปี ยุคปรัชญากรีกโบราณ อริสโตเติลเป็นนักปรัชญาและผู้รู้รอบด้านชาวกรีก เป็นศิษย์ของเพลโต งานนิพนธ์ของเขาครอบคลุมหลายสาขาวิชา รวมทั้งฟิสิกส์ ชีววิทยา สัตตวิทยา อภิปรัชญา ตรรกศาสตร์ จริยศาสตร์ สุนทรียศาสตร์ บทกวี การละคร ดนตรี วาทศาสตร์ จิตวิทยา ภาษาศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ การเมืองและการปกครอง แอริสโตเติลเป็นผู้สังเคราะห์อย่างซับซ้อนซึ่งปรัชญาต่างๆที่มีก่อนหน้าเขา เหนืออื่นใดในโลกตะวันตกได้รับเอาสัพพทานุกรมทางปัญญาจากคำสอนตลอดจนปัญหาและวิธีการสอบสวนของเขา ผลทำให้ปรัชญาของเขาส่งอิทธิพลเป็นเอกลักษณ์ต่อความรู้แทบทุกด้านในโลกตะวันตก และยังเป็นหัวข้อการอภิปรายทางปรัชญาร่วมสมัย ทั้งนี้ชีวิตของเขาไม่ค่อยเป็นที่ทราบเท่าใดนัก หลังเพลโตเสียชีวิต อริสโตเติลออกจากเอเธนส์และเป็นอาจารย์ให้แก่อเล็กซานเดอร์มหาราช
ครับ ในส่วนของจอห์นดิวอี้นะครับ จอห์นดิวอี้เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า และเสียชีวิตเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง จอห์นดิวอี้เป็นนักปรัชญา นักจิตวิทยา และนักปฏิรูปการศึกษา ชาวอเมริกัน สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยเวอร์มอนต์ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า หลังจากนั้นใช้เวลาว่างช่วงสั้นๆ เป็นอาจารย์สอนพิเศษที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง ก่อนจะกลับมาศึกษาต่อจนจบปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ ครับ จอห์น ดิวอี้เป็นนักปรัชญาและนักการศึกษาที่มีชื่อเสียงที่สุดของลัทธิดิวอี้นะครับ พยายามชี้ให้เห็นว่าการศึกษาแบบเก่าหรือแบบอนุรักษ์นิยม มีข้อดีหรือข้อเสียอย่างไร และการศึกษาแบบก้าวหน้า มีลักษณะเด่นอย่างไรบ้าง ดิวอี้มีความเห็นว่าการศึกษาที่ถูกต้องไม่ได้ขึ้นอยู่กับแบบเก่าหรือแบบก้าวหน้าเพียงระบบใดระบบหนึ่ง ปรัชญาของดิวอี้เป็นปรัชญาที่สะท้อนออกมาเด่นชัด ในเรื่องการศึกษาที่ยกย่องประสบการณ์ทั้งปวง ซึ่งจอห์น ดิวอี้นะครับเคยดำรงตำแหน่งคณบดีคณะวิชาปรัชญาจิตวิทยาและการสอนของมหาวิทยาลัยชิคาโก เขามีบทบาทสำคัญในการบุกเบิกแนวคิดและวิธีการสอนใหม่ๆ ทั้งยังได้สร้างโรงเรียนสาธิตขึ้นเพื่อใช้สำหรับทดสอบพัฒนาและวิเคราะห์ทฤษฎีเกี่ยวกับการเรียนการสอนที่สำคัญ ยังถือได้ว่าเขาเป็นนักปรัชญาทางการศึกษาแนวหน้าของโลก โดยมีปรัชญามากมายซึ่งเกี่ยวข้องกับการศึกษาที่แตกแขนงออกไปอย่างมากมาย หลักปรัชญาของจอห์น ดิวอี้นะครับ เป็นหลักปรัชญาวิพัฒนาการนิยม Progressivism นะครับ ครับ โดยหลักการและความคิดของปรัชญากลุ่มนี้มีความเชื่อที่ว่าสาระสำคัญและภาวะความเป็นจริงของสิ่งทั้งหลายนั้นไม่ได้คงที่หรือหยุดนิ่ง หากแต่แปรเปลี่ยนสภาพไปตามกาลเวลาและสิ่งแวดล้อม โดยลักษณะของหลักสูตรจะยึดตัวผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง โดยสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยเน้นการฝึกการกระทำ learning by doing เพื่อให้เกิดประสบการณ์โดยตรง การเรียนรู้จากการฝึกปฏิบัติจริง ต้องใช้กระบวนการแก้ปัญหา การเรียนการสอนในลัทธินี้จึงใช้การสอนแบบแก้ปัญหา โดยนำหลักการปัญหาทางวิทยาศาสตร์มาใช้ ต้องเน้นให้เด็กมีความสามารถในการแก้ปัญหา เนื่องจากความรู้เกิดจากการปฏิบัติจริง ถ้าสิ่งใดยังไม่ถูกใช้สำหรับกระทำสิ่งนั้นเป็นเพียงข้อมูลไม่ใช่ความรู้ครับ
ฌองปอล ซาร์ตร์ ประวัติฌองปอล ซาร์ตร์ ซาร์ตร์เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ปี หนึ่งเก้าศูนย์ห้า ที่กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส และเสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน ปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ที่กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส ซาร์ตร์เป็นนักเขียนนวนิยาย นักบทละคร นักปรัชญา และเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในแนวคิดอัตถิภาวนิยม หรือทฤษฎีที่ว่าผู้คนนั้น มีอิสระและความรับผิดชอบในการกระทำของตน เป็นนักปรัชญาผู้ประกาศเสรีภาพของมนุษย์ในแง่ปัจเจกชน และได้รับรางวัลโนเบลสาขาวรรณกรรมเมื่อปี หนึ่งเก้าหกสี่ แต่ไม่ยอมรับรางวัลดังกล่าว ผลงานพิมพ์ของซาร์ตมีอยู่ สามเล่ม คือ หนังสือจินตนาการในปี หนึ่งเก้าสามหก ร่างทฤษฎีแห่งอารมณ์ปี หนึ่งเก้าสามเก้า หนังสือจิตวิทยาแห่งจินตนาการปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ แต่ทว่าในปี หนึ่งเก้าสี่สาม หนังสือความมีอยู่และความไม่มีอะไร ซาร์ตกำหนดฐานะของจิตสำนึกมนุษย์หรือความไม่มีอะไรเลยไว้ตรงข้าม ความมีอยู่หรือความเป็นสิ่งของ ต่อมาปรัชญาของซาร์ต ซาร์ตเป็นนักคิดกลุ่มอัตถิภาวนิยม ที่มีผู้รู้จักมากกว่านักคิดอื่นในกลุ่มเดียวกัน ซาร์ตสร้างปรัชญาโดยการเริ่มต้นวิเคราะห์ความเป็นคนในตนเองแล้วนำมาปฏิบัติในชีวิตจริง โดยมีจุดมุ่งหมายและจะปรับปรุงสังคมมนุษย์ให้ดีขึ้น เขาเริ่มต้นในการศึกษาให้รู้จักตนเองและยอมรับสภาพความเป็นจริงของตนเองในแต่ละคน